ไปเป็นแล้ว อ้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครจะเข้ามาอีกล่ะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
衣服เป็นเรื่องของเสื้อผ้าเรามาทบทวนคำศัพท์ก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง ใครจำตัวนี้ได้ อ่านว่าอะไรลูก
มีลงไหมครับเนี่ย เออ
อ่านว่าอะไรนะลูก
ล่างอี
ช่างอีเก่งมากช่างอีแปลว่าอะไร ช่างอีแปลว่าเสื้อใช่ไหมคะช่างอีแปลว่าเสื้อ อ่ะต่อมา คำต่อมา คำนี้ใครรู้ใครรู้ตอบเราชื่ออะไร
พูด
อะไรนะลูก คู่จือเก่งมากคู่จือแปลว่าอะไร คู่จือแปลว่ากางเกงอะไร
ผู้สื่อ กางเกงขายาว
กางเกงขายาวถูกต้องลูกคู่จือแปลว่ากางเกงขายาวอ่ะต่อมาคำศัพท์คำนี้ แต่ต้อง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ่ะโอเคอาทิตย์อาทิตย์สวัสดีค่ะ อาทิตย์เตรียมแบบฝึกหัดอันนี้มาเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการทบทวนเรื่องของ 衣服ก่อนเรื่องเสื้อผ้า อ่ะคู่จือแล้วนะคู่จือแปลว่ากางเกงขายาวคำต่อไป อ่ะใครจำคำนี้ได้ลูกอ่านว่าฉินจือ ฉินจือ
เห็น
ฉินจือแปลว่าอะไร
มันเสียงเราชื่อ กระโปรงเหรอ
ฉินจือแปลว่า กระโปรงถูกต้องฉินจือแปลว่ากระโปรง
กระโปรง ต้องลากเส้นเหรอ
เดี๋ยวให้ลากครับใจเย็นนะต่อไป คำต่อไป คำนี้อ่านว่าเมาจือ
ต้องต่อไป รองเท้า
เมา
หมวก
จือ
รอง
เมาจือแปลว่าอะไรเมาจือ
หมวก
หมวกถูกต้องค่ะเมาจือแปลว่าหมวกเมาจือแปลว่าหมวก
หมวก ลาลาลา
คำนี้อ่านว่าว่าจือ
หมวก หมวก ผ้าจึ
ว่าจือแปลว่าอะไรครับ
เสื้อเท้าเหรอ
ว่าจือ
ถุงเท้า
อะไรนะลูก
ถุงเท้า
ใช่ไหม ถูกต้องว่าจือแปลว่าถุงเท้าเก่งมากเอาคำต่อไป คำนี้อ่านว่าเสีย
เสีย
เสียแปลว่า
เสีย
เสียแปลว่าอะไร
รองเท้า
รองเท้าเก่งมากเสียแปลว่ารองเท้าอ่ะ ทีนี้ เราจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดแต่ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ก่อน เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมก่อน ก่อนที่เราจะไปบทต่อไปคำนี้อ่านออกเสียงตามเราชื่อดูตามสไลด์เลยนะคะดูสไลด์เลยนะคำนี้อ่านว่าวอ
ฉัน
วอแปลว่าอะไรคะ
ฉัน
ฉันถูกต้องวอแปลว่าฉันต่อไป ต่อไปลูกหนี
คุณ
หนีแปลว่าอะไร
คุณนี่แปล
ต้องหนีแปลว่าคุณหนีแปลว่าคุณแบบนี้นะคะหนีแปลว่าคุณแล้วคำที่สามคำนี้ค่ะ เหล่าชื่อ
คุณครู
เหล่าชื่อแปลว่า คุณครูเก่งมากแล้วคำที่สี่ค่ะคำนี้
ดูเหรอ
คำนี้อ่านว่าห่าน
ค่ะ ดู
ห่าน
ดู
ห่านแปลว่าดู เอามาคำที่ห้าที่อ่านว่าเตอะ
เออ
เตอะแปลว่า
ของ
แปลว่าของวอเตอะแปลว่าอะไรลูกของใคร
ของ
ของฉันนี่เตอะของใคร
ของเขา
ของคุณ ของคุณ เหล่าชื่อเตอะเหล่าชื่อเตอะ
ของเรา
ของใคร
คุณของคุณครู
ครูเก่งมากได้แล้วทีนี้
เราชื่ออะไรของเล่นอะไรอ่ะ
ต่อไปลูกต่อไปเรามาดูอันนี้ค่ะ วอเตอะเสียวอเตอะเสียแปลว่าอะไรเมื่อกี้เราดูแล้ววอเตอะแปลว่าของฉันเสียแปลว่าอะไรลูก
ของ
เสียเสีย
รองเท้า
เสียแปลว่ารองเท้าวอเตอะเสียแปลเป็นประโยคว่า
รองเท้าของเท้าของฉัน
เก่งมากรองเท้าของฉันวอเตอะเสียรองเท้าของฉันเรามาดูประโยคอื่นบ้าง อ่ะอันนี้เขาบอกว่า
เราชื่อเห็นหนูไหม
วอเตอะคู่จือ
วอ
วอเตอะคู่จือแปลว่าอะไรคู่จือคู่จือ
ลงเท้า
คู่จือคู่จือคู่จือ
ถุงเท้ากางเกงขายาวของฉัน
ถูกต้องกางเกงขายาวของใครวอเตอร์วอเตอร์
ฉัน
ของฉันเรามาดูใช่ไหมอ้าวนี่ไงกางเกงขายาวของฉันชีต้าตามทันไหมคะ
เสียงกล้อง
ชีต้าดู
เสียงมันกล้อง
นะดูตามสไลด์ของเราชีนะลูกเต้นพูดทันไหมคะ
เสียงมันกล้องอะ
หนูทัน
พัตเตอร์พัตเตอร์ทันไหมอาทิตย์
เราซื้อเสียง
หน่อยลูก
เสียงมันกล้องอะครับ
ประโยคต่อมา 我的裙子
我的
อ่ะ我的裙子แปลว่าอะไร裙子裙子
กระโปรง
กระโปรงเก่งมาก我的裙子กระโปรงของฉันเก่งมาก กระโปรงของฉันอ่ะ นี่อ่ะถูกต้องใครตอบถูกเก่งมากเลยสามประโยคนี้ อ้าวมีอีก 他的袜子他的袜子เอาคำว่า袜子袜子แปลว่าอะไร袜子
หมวก
袜子เมื่อกี้ฉินจือกระโปรงแล้วไง袜子แปลว่า
เสื้อ ขาสั้นเท้า
ถุงเท้า袜子แปลว่า
เท้าของเขา
อ้าวเขาบอกว่า他的他的他แปลว่าอะไรลูก
เขา
他แปลว่าเขา他的ก็คือของเขา他的袜子ก็แปลว่า ถุงเท้า
เท้าเขา
ของเขาอ่ะไม้โทหายไปแล้วถุงเท้าของเขาเป็นถุงเท้าของเขาไปแล้วนะคะ อ่ะต่อมา他的上衣他的上衣
ของ
เสื้อของใครคะ
ฉัน
他
ฉัน เสื้อ
ของ ฉัน
เธอ
ของ他
เขา
ของ
เขา
แต่ทำไมในนี้มันเป็นบ่อ
อะไรจริงปะเนี่ย ตรงไหนลูก
ไหน
อ๋ออ่ะโอเคโอเค他的นะลูก他的นะลูกเราชื่อขอโทษเราชื่อขอโทษ他的上衣แปลว่าอะไรลูก เสื้อของใคร
ของเขา
เขาอ่ะเสื้อของเขาเสื้อ
แต่อันนี้มัน
อ่ะพินอินพินอินเป็นคำว่าบอกอ่ะทีนี้จำคำว่า这是ได้ไหมคะ
กัน
จำคำว่า这是ได้ไหม这是แปลว่าอะไร นี่ นี่คือ
นี่คือ
这是แปลว่าอะไร นั่นคืออ่ะเรามาเติมคำว่า这是กันนะคะ
ตรงไหน
这是อ่ะเรามาเติมดิ เราลองเอาคำว่า这是มาประโยคนี้ค่ะ这
这是我
上衣 อ่ะ这是我的上衣
นี่
คือเสื้อของ
เสื้อของ
ของฉันถูกต้องนี่คือเสื้อของฉันค่ะ这是我的上衣นะคะนี่คือเสื้อของฉัน ต่อไป这是我的帽子这是我的
นี่คือ
แปลว่าอะไรคะ
นี่คือหมวกของฉัน
หมวกของ
หมวกของฉัน
ใคร ของฉันเก่งมาก
ตอบได้5 ข้อเลย
นี่คือหมวกของฉันเอาต่อไป这是我的裤子这
กาง
是我的裤子นี่คืออะไร裤子
นี่คือกางเกงขายาวของฉัน
นี่คือกางเกงขา
กางเกง ขายาวของฉัน
ยาวของ
ยาวของฉัน
แล้วทำไมหนูตอบผิด
นี่คือกางเกงขายาวของฉันลูก
เออต้องชื่อเปิดแอร์ไหมเนี่ย
มาเราจะกลับไปหน้าเดิมก่อนทีนี้มาเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันทุกคนเปิดแบบฝึกหัด
เปิดยังไง
เปิดแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดเขาบอกให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่
ตรงไหนอะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่หน้าแรกเลย
ตรงไหน
ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้องเรามาทำไปพร้อมกันเลย
นั่นนั่น
โอเคทุกคนเตรียมดินสอทุกคนเตรียมดินสอ
ลำแรกดินสอแอนยังลบ เฮ้ยเราชื่อเลย
ค่ะ
ทำไม ฮะ เลย
ลูกทำเลยนะครับ
เริ่มทำได้เลยครับเริ่มทำได้เลยครับ เอาคำศัพท์คำแรกเดี๋ยวเราเอาคำศัพท์ตรงนี้ไว้ให้คำแรกช่างอีแปลว่าเสื้อ
เสื้อ
ลูกดูตัวภาษาจีนนะคะแล้วก็
ลากเส้นอย่างนี้ครับ
โยง อะไรนะลูก
อย่างนี้ครับ
ไหนเราจะ หาเตรียมขึ้นไม่เจอเจนไหนนะโอเคถูกต้องถูกต้องครับมีคำ
ว่าครับ
หนูถูกไหมอ่ะ
เพิ่มมาอีกหนึ่งคำในแบบฝึกหัดของเราคือคำว่าเซี่ยวฝูเด็กๆจำได้ไหมเซี่ยวฝูแปลว่าอะไร เซี่ยวฝูที่เราเคยบอกชุดอะไรนะคะเจ๊กู้
นักเรียน นักเรียน
ถูกต้องค่ะเซี่ยวฝูคือชุดนักเรียน มีคำเพิ่มมาอีกหนึ่งคำคือคำว่าเซี่ยวฝูที่แปลว่าชุดนักเรียน
ไหนอ่ะ เราชื่อยังไม่สรุป
ในข้อที่7นะลูกในข้อที่7มีคำว่าเซี่ยวฝูเพิ่มมา
ข้อที่อะไรนะครับ
ข้อที่7ครับลูกข้อที่7 คำว่าเซี่ยวฝู
อันนี้เหรอ
และข้อที่หนึ่งล่ะ
ถูกต้อง เอาข้อที่1อ่านว่าอะไรข้อที่1อ่านว่าเสียเสียแปลว่าอะไรลูกเสีย เสียที่เราใส่เดินเสียคืออะไรคะ
รองเท้า
ถูกต้องค่ะรองเท้ารองเท้าอยู่ตรงไหนรองเท้าอยู่
ข้อที่เท่าไหร่
ข้อสอง
รูปไหนโยงเส้นเลยค่ะ
ข้อที่
ข้อที่1อยู่ลูกข้อที่1เสียเสียแปลว่ารองเท้า
ถูกไหม
ข้อ
รองเท้าอยู่ตรงไหน
สอง
รู้สี่ข้อแล้ว
ต่อไปข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่าช่างอีนี่ไง ตรงตามสไลด์ของเราชื่อช่างอีคืออะไรครับลูก
เสื้อ
คือเสื้ออาหารสิเสื้ออยู่ตรงไหนลูกเสื้ออยู่ตรงไหน
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
โอเคโอเคเก่ง
เฮ้ย
อ่ะชิต้ามาใหม่ชิต้ามาใหม่
อันนี้ลูกทำมาแล้ว
อ่ะโอเคเสร็จยังช่างอีต่อไปค่ะ ข้อที่สามข้อที่สามเขาบอกว่าคู่จือ
คู่
คู่จือคู่จือแปลว่าอะไรเนี่ยคู่จือ
กางเกงขายาว
เก่งมากกางเกงขายาวเอาหาสิกางเกงขา
เจอแล้ว อยู่ตรงข้างล่าง
แม่เอาไปที่กางเกงขายาว
คู่จือค่ะคู่จือคู่จือคือกางเกงขายาว
ดูสลิ
โอเค
อ่ะต่อไป
โอเค
คำนี้คือคำว่าฉินจือไหมอ่ะไม่ใช่อ่ะฉินจือจริงๆคำที่สี่คือคำว่าฉินจือฉินจือแปลว่า
กระโปรง
กระโปรงถูกต้องเอาหาฉินจือซิฉินจือใจหนาโยงเส้นไปเลย
เออ
พูดลองพูดดิเดี๋ยวชื่อได้ยินไหม
จะมองเสียง
เราชื่อมูครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมลูก
เราชื่อ
อ่ะเดี๋ยวเราชิมก่อน
ได้ได้
ต่อไปข้อที่ห้าเสร็จข้อที่สี่หรือยังครับลูก
เสร็จแล้ว
อ่ะต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าข้อที่ห้าอ่านว่า เมาจือ
เมา
เมาจือเมาจือแปลว่าอะไร
หมวก
เมาจือ
หมวก
หมวกเก่งมากเอาหาเลยหมวกเราอยู่ตรงไหน
หาแล้วเจอแล้ว
ข้อที่
อ่ะแล้วแป๊บนึง
ข้อที่ห้าเหรอครับ
ข้อที่ห้าเมาจือ
เล่มไหนครับ อะไรนะครับ
หมวก
เมาจือลูกเมาจือ
หมวก
เสร็จครับ
เรายืนทำไมต้องพูดตรงนั้นด้วย พูดตรงนั้นเขาเรียกว่าปิดนะ
ไตเติ้ลไงไตเติ้ลเสียงดังเพื่อนฟังไม่ได้ยินกล้อง
เราซื้อคะไหนคะ
โอ้โหเงียบปากกันแล้วกัน
ได้เบาเสียงหน่อย
อ่ะมาชิหน้ามาลูก
เราซื้อคะเล่มไหนคะ
อ่ะแบบฝึกหัดอันนี้ค่ะ
ข้อที่เท่าไหร่ข้อที่เท่าไหร่ห้า
อ่ะเดี๋ยว
เป็นใช่
แบบ
เล่มสัมผัสภาษาจีนเล่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ไตเติ้ลเบาเสียงก่อนไตเติ้ลเบาเสียงก่อน
เบาต้อง
ข้อหกอะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองก่อนพัตเตอร์เจอแบบฝึกหัดหรือยังนะ
เล่มไหนคะครูมู่
อ่ะมันเป็นแบบฝึกหัดที่แจกไปอะค่ะพี่นัทเนี่ยค่ะแบบฝึกหัด
ใช่สัมผัสภาษาจีนไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแบบฝึกหัดภาษาจีนค่ะ
หน้าที่เท่าไหร่คะ
เนี่ยค่ะในกระดาษ
เนี่ยค่ะในกระดาษอันนี้
มีไหม
อาติอาติ
แนบไป
แนบไปให้อยู่นะคะ
หน้าที่เท่าไหร่คะ
เนี่ยค่ะ แบบฝึกหัดอันเนี้ยค่ะพี่นะเนี่ยแบบฝึกหัด
แบบเนี้ยเตอร์ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อยู่ไหนเตอร์
เนี่ย
เนี่ยแบบฝึกหัดอันนี้ลูก
ที่เป็นแผ่นๆกระดาษนะครับ
อะไร
อ่ะเราขอแป๊บนึงทุกคนดูมาจากชุดทบทวนคำแรกเสียเสียแปลว่าอะไร
รองเท้า
รองเท้าต่อไป ช่างอี ช่างอีคืออะไรลูก
เสื้อผ้า
เสื้อเฉยๆลูกช่างอีคือเสื้อ ต่อไป คู่
เดี๋ยวข้อที่
คู่จือคืออะไรคะ
กางเกงขายาว
กางเกงขา
กางเกงขา
ขายาว
หนูก็ตอบไปแล้วหล่อนจึงไม่พูดถูก
ต่อไป ชิ้นจือชิ้นจือแปลว่า
กระโปรง
กระโปรงข้อที่ห้าเม่าจือเม่าจือคืออะไรลูก
หมวก
หมวกโอเคต่อไปข้อที่หก
ยังไม่ได้ใช้
อ่ะข้อที่หกยังไม่เฉลยใช่ไหมเราถึงข้อที่หกใช่ไหม
โอ้ยไปนั่งเรียน ไม่รู้จะเตรียมอะไรหรอก ไม่ฟังด้วยนะนั่งรอ
อ่ะมาทบทวนให้พัตเตอร์ก่อนทบทวนให้พัตเตอร์ก่อนนะเพื่อนๆดูนะ ข้อที่หนึ่งพัตเตอร์เดี๋ยวโยงเส้นเลยนะคะจับคู่รูปภาพคำแรกเสีย เสียแปลว่ารองเท้าอ่ะรองเท้าอยู่ตรงไหนพัตเตอร์โยงเลย
ขอโทษที
ต่อไปข้อที่สองลูกช่างอี ช่างอีแปลว่าเสื้อค่ะ ช่างอีแปลว่าเสื้ออ่ะโยงไปหาเสื้อต่อไปคำที่สามคือคำว่าคู่จือคู่จือแปลว่ากางเกงขายาว
ขาสั้น
กางเกงขายาว
แม่ออก
ต่อไปฉินจือ
จีนจือ
จือแปลว่ากระโปรงนี่ตามคำบอกเลยฉินจือแปลว่ากระโปรงไหนต่อไปคำที่ห้าเม่าจือเม่าจือแปลว่าหมวกเม่าจือแปลว่าหมวกนี่เม่า
เมาจือแปลว่าหมวก
เพื่อนเพื่อนๆข้อที่หกมาพร้อมกัน ข้อที่หกคำว่าว่าจือว่าจือ
ว่าจือแปลว่าอะไรว่าจือ
ว่าจือแปลว่าถุงเท้า
อ่า
ถุงเท้า
แปลว่าถุงเท้าถุงเท้ามีไหมไม่มีไม่มีถุงเท้ามีถุงเท้าว่า
ว่าจือแปลว่าถุงเท้าโยงไปเลย
ข้อที่หก
ต่อไปข้อที่7ข้อที่7คำนี้ที่เราชื่อบอกเมื่อกี้นี้คำว่าเซี่ยวผูเซี่ยวผู
เซี่ยว
อะไรครับ
นักเรียน
ชุดนักเรียน
ไหนอะ
ชุดนักเรียน
ตรงไหน
ตรงนั้นครับ
โยงข้อที่เท่าไหร่นะ
7ครับข้อที่7
เราชื่อมูกับลูกกี้อันสุดท้ายเลยได้ไหมครับ
เซี่ยวเอาคำสุดท้ายคำที่8คำว่าอะไร
ลูก
คำสุดท้าย
คำที่8อ่านว่าอะไรลูก
ต้อง
คำว่าข้านข้าน
แปลว่าอะไรข้านแปลว่า
ดู
แปลว่าดู
ดูภาพสีใครที่กำลังข้านอยู่
กำลังดูอยู่
เสร็จแล้วครับ
ตรวจ
โอเคเก่งมาก
เห็นแล้วอยากลงไปหาแม่
เอามา
มา
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ทีนี้เราซื้อ
เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อน
วันนี้เราทำแบบแค่นี้ก่อนใครเสร็จแล้วถ่ายรูปให้เราชี้ดูด้วยนะคะโอเคแต่ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนคำศัพท์ก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวลูกจะเอามาให้ดูตอนที่ไวรัสโควิด-19 ดีขึ้นนะครับ
โอเคเก็บไว้ด้วยนะเก็บไว้ด้วยนะมาทบทวนก่อนถามทีละคน
ก่อนถามทีละคน
นะคะ
อันนี้วันนี้ไม่ใช้หนังสือ
วันนี้เราทบทวนใน
วันนี้เราทบทวนใน
คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่ง
ใครอยากตอบคำถามเรา
ใครอยากตอบคำถามเราชื่อเป็นคนแรกยกมือ
โอ้โหไตเติ้ลคนแรก
เติ้ลคนแรกให้
ไตเติ้ลดู
ไตเติ้ลดูสไลด์ครับลูก
คำแรกอ่านว่า
อะไรลูกอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
เสื้อ
เสื้อ
เสื้อภาษาจีนอ่านว่าอะไรลูก
ช่างอี
ช่างอะไรนะครับ
ช่างอี
ช่างเก่งมากช่างแปลว่าเสื้อคนต่อไปเจียนปูลูก
โอเค
เจียนปูคำนี้อ่านว่า
อ่านว่าอะไรครับ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะเราเช็คเฉลยอันนี้
กางเกง
คอควายคอควาย
เสียงคอควาย
ยินจืด
คู่อะไร
อะไรลูก
คู่จืด
คู่จืด
เก่ง
หลอกเพื่อนเป็นงั้นแหละ
กางเกง
ขายาว
ขายาวต่อไปนะคะนภัสคำนี้อะไรคะอะไรนะอะไรนะ
กระโปรง
กระโปรงกระโปรงคืออะไรครับลูกฉินอะไร
ชินจืด
ฉินจือเก่งมากฉินจือต่อไปโอมครับ
คำนี้คืออะไรครับลูก
โง่จืด
พูดเมาจือเมาจือแปลว่าอะไร
เจอ
บัวโอเค
เก่งมาก
ต่อไปพัตเตอร์ พัตเตอร์คำนี้อะไรลูก
ว่าจิ
อะไรนะลูก
ว่าจืด
ว่า
จืด
ว่า
จืดแปลว่าอะไรคะ
ว่าจื
อะไร
อะไร
ถุงเท้า
ถุงเท้า
เท้า
อ่ะคน
คนสุดท้าย
ชีต้า
ชีต้า
อันนี้เมื่อกี้ที่คนอื่นรู้เลยค่ะเพราะเมื่อกี้ลูกเห็นรูปภาพเลยค่ะ
อาทิตย์ไม่ดี
อ่ะมาตอบคำถามคำนี้พร้อมกันคำนี้อ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรตอบพร้อมกันดังๆลูกอ่านว่าอะไรก่อนอ่านว่าอะไรคำนี้
เสีย
เ
เสีย
แปลว่าอะไรครับ
ลงเท้า
เท้าเก่งมาก
เสีย
มาทบทวนตามวออะไรวอ
นั้น
วอช้างลี
คุณเขา
เราคือ
คุณครู
อะไรคะ
ดู
ดูว่าดูเตอะเตอะแปล
ของ
ของเก่งมากแปลว่าของโอ้โหสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวเวลาจะหมดอ่ะทีนี้มาเดี๋ยวเด็กๆถ่ายรูปแบบฝึกหัดมาให้เราชื่อดูด้วยนะคะ ว่าทำถูกไหมเดี๋ยวเราชื่อตรวจให้ดูเดี๋ยวเราชื่อตรวจให้โอเคไหมคะอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ถ้าเรียนเสร็จแล้วเราค่อยส่งเราชื่อได้นะคะอ่ะโอเค
เราเจอกัน
สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ไปแล้วเด็กๆ ใจเจียน
ใจเจียนใจเจียนเหล่า
ใจเจียน
ใจเจียน
เหล่าใจใจเจียน
ใจเจียนใจเจียน
ชิต้าชิต้า
อะไรทำหมามาทำไม่เป็นหรอ
ชีต้าค่ะ
ชิต้าลูกได้ยินไหมเอ่ย
เร็วปะ
ไปหยิบลูกบอลมาแล้วลูกบอลมา แม่ไปไหนอะ
พอดี
แม่พลอยไปไหน
จะหมด
ไปกินข้าว
เดี๋ยวให้น้องชิต้า
ชีต้าทำแบบฝึกหัดอันนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราชิจะบอกว่า
จะบอกว่ามีคำไหนบ้างให้น้องหยิบแบบฝึกหัดเลยแล้วจะโยงเส้นจากคู่คำศัพท์กันค่ะ โอเคเอาแบบฝึกหัดเก็บไปด้วยแล้วให้เราชิม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยัง
ยังไม่เก็บ
อ่ะชีต้าดูคำแรกนะคำแรกคำนี้อ่านว่าเสียลูกเสียแปลว่ารองเท้า อ่ะเสีย
เสียแปลว่ารองเท้า
ชีต้าดูภาพรองเท้าอันไหนที่รองเท้าชีต้าโยงเส้นจับคู่เลยค่ะ
เราเชื่อหนูฟังไม่ชัดเลยอ่ะ
อ่ะไม่ได้ยิน
ไม่ได้หรอกใช่ไหมหรอลูก
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมลูก
ไม่รู้
ต้องใช้หูฟังวะ
ได้ยินไหมคะ
ไหมคะลูก
นี่เลยเวลาที่เย็นแล้วนะ เอ๊ะ
ได้ยินไหมชีต้าได้ยินเราใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ่ะโอเคชีต้าดูคำแรก เสียแปลว่ารองเท้าชีต้าโยงเส้นจับคู่เลย รองเท้าอยู่ตรงไหนลูก
รองเท้า
อ่ะโยงเลยค่ะโยงเลยเสียแปลว่ารองเท้า ต่อไป
ไม่ตรงอ่ะ
สอง
ไม่เป็นไร
สองคือคำว่า ช่างอี ช่างอี แปลว่าเสื้อลูกช่างอีแปลว่าเสื้อ ชีต้าเห็นเสื้อไหมโยงเส้นจับคู่
เอาฝั่งนี้
หา หา
อ่ะต่อไป ต่อไปคำว่าคู่จือคู่จือแปลว่ากางเกงขายาวลูกข้อที่สามคู่จือแปลว่ากางเกงขายาว
คู่จืด
กางเกง
ใช่กางเกงขายาวลูกโยงเส้นหากางเกงขายาวเลยโยงเส้นจับคู่เลย ต่อไปคำที่สี่ค่ะ คือคำว่าฉินจือฉินจือแปลว่ากระโปรงฉินจือแปลว่ากระโปรง อ่ะข้อที่สี่นะฉินจือแปลว่ากระโปรงนะลูก อ่ะเสร็จยังข้อที่สี่เสร็จยังคะลูกชิต้า
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเค ต่อไปข้อที่ห้าค่ะเม่าจือเม่าจือแปลว่าหมวกเม่าจือแปลว่าหมวกลูกอ่ะหมวกอยู่ตรงไหนโยงเส้นเลย
หมวก
อ่ะเม่าจือแปลว่าหมวก
ให้ตรงก่อนแล้วค่อยขีด
โอเค ต่อไปคำที่หกว่าจือ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ว่าจือแปลว่าถุงเท้า ว่าจือแปลว่าถุงเท้าลูก
ถุงเท้า
ที่ไปหาถุงเท้าเลยว่าจือ
ว่าจือ อืม
ต่อไปค่ะคำศัพท์ข้อที่7คำนี้อ่านว่าเซี่ยวฝูเซี่ยวฝูแปลว่าชุดนักเรียน เซี่ยวฝูแปลว่าชุดนักเรียนค่ะ
เซี่ยวสู
ชุดนักเรียน
นักเรียน
ใช่ค่ะชุดนักเรียน
อะไรนะแปลว่าอะไร
นักเรียน
ชุดนักเรียนลูก
ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนชุดนักเรียนอยู่ตรงไหน เห็นไหมคะ
จับไม่สนิทแล้วก็
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคคำสุดท้ายค่ะคำที่8คำว่าข้านข้านแปลว่าดูแปลว่ามองข้านแปลว่าดูแปลว่ามองอ่ะตรงกับรูปไหน
ดูลอง
อ่ะ
แปลว่าดู
ข้านแปลว่าดูลูกอ่ะตรงกับ
ถามว่า
ดูหรือลอง มันตรงกับภาพไหน
ภาษาไทยเหรอเนี่ย
อ่ะ
อ่ะโอเคโยงเส้นเลย อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วชีต้าถ่ายรูปมาให้เราชื่อด้วยนะแล้วส่งเข้าในไลน์กลุ่มนะคะ โอเคไหมคะ
ถ่ายรูป
ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าในไลน์กลุ่ม
ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอเคชีต้าเราชื่อไปแล้วนะคะบ๊ายบายใจเจียน
ไปกิน
ใจเจียนลูก